มาถึงหน้างานแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ ว่าไงครับท่าน <laughs> ท่าน ถึงหรือยัง <laughs> ท่านเรา ไป ถึงหน้างานแล้ว เจอของดีครับ เดี๋ยวพาลงไปดูหน่อย นี่เจอรถขายนี่ โอ้ นี่ แคทซะด้วย นี่ อันนี้คันนี้ 50,000 มีเอกสารไหมวะเนี่ย นี่ ขาย 50,000 อันนี้ 300,000 ตักหน้า หลังขุด โอ้ 300,000 บาทครับ เอ๊ะ ไม่แน่ใจรถใช้งานไหม มีได้ไหม มีเบอร์โทรครับ ที่เบอร์โทรอยู่นี่ แต่คันนี้มันดำได้หรือเปล่าวะ เนี่ย ดำได้ไหมเนี่ย ประตูก็เปิดไม่ได้อีก เอา โอ้ 50,000 มีดำไหมวะ โอ้ ไม่มีดำ นี่ ไม่มีดำครับ ถึงหน้างานแล้วครับ นู่นหน้างานอยู่ทางโน้นครับ อยู่ข้างใน ข้างในนี้จะเป็นรถบริษัทครับ ตรงนี้อยู่อำเภอบ้านสร้างนะครับ อ๋อ นู่นไง โอ้ เขาใช้แต่ 10 ล้อวิ่งเลย เฮ้ย คุณ ใช้แต่ 10 ล้อวิ่งเลยครับ งานนี้เป็นงานคิวครับ เออ วิ่งไม่ไกลดิ ส่วนมากมีแต่ 10 ล้อเลยอ่ะ คิว 26 บาท นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู วิ่งใกล้ๆ นะเนี่ย โอ้ แมคโครขี่หลังเสือเลยอ่ะ สบายเลยอ่ะ
สองเนี่ยเอามาต่อกันได้
นี่ครับ ดูระยะการวิ่งครับ ใกล้ๆ เลย โอ้ งานนี้ใช้ 10 ล้อดีกว่า
เดี๋ยวมันเป็นตัวไม้ดีอยู่ ขายป๊อกไปสองชุด 900 ไอ้อยากมองที่หลังคืนนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดูที่ไหน
10 ล้อคุ้มกว่าครับงานนี้ เอา10 ล้อมาดีกว่าเว้ย โอ้เขามีแต่10 ล้อเลยดู วิ่งเจาะๆแมคโคร6ตัวครับ10 ล้อ12 คัน นี่
ตัวไม่รู้
นี่ ขี่หลังเสือสบายๆ งานนี้เอาเจ้าร็อก240มาลุยเลย แต่ที่เรามาดู เขาบอกว่าอยู่ตรงข้ามครับที่ทำอยู่นั้นเป็นรถบริษัท ของเราจะทำอยู่ฝั่งนี้ครับ เนี่ย น่าจะฝั่งนี้ครับ เปิดใหม่เลย ตัดใหม่เลยครับนี่ ฝั่งนี้ ว่าไงครับท่าน ท่านไปเจรจาเร็ว เร็วท่านเร็ว แล้วเรา นี่พาเราน้อยมา เดี๋ยวรอคนที่ คุมหน้างานครับมาครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันก่อนครับหิวข้าว
สั่งให้ป่ะ
ยังเอาอะไร
เอาเหมือนกันง่ายเร็วดี
เอาอะไร
มีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
มีอะไร มีอาหารปลาไหม
นะ
อาหารปลา
ปลาเนี่ยตอนนี้คน หาไม่ได้หา
อ๋อ
ทำอาชีพนี้แล้วเลยไม่ได้หา
แต่จริงๆก็มีอยู่ด้วย
มีเนื้อใช่ไหม
มีเนื้อมี
กินไหมกินกะเพราเนื้อไหม
เอาเนื้อก็ได้
กะเพราเนื้อชิ้นมีเนื้อชิ้นไหม
มี
ครับสามเลย
สาม
ไปอะไร
เอา
ก๋วยเตี๋ยวมีสองอย่างหมูกับเนื้อ
หมูจ้ะ
เอาหมูนะ
เขาทำอะไรนะลุงตัวเนี้ยแบบไหน โรงงานนี่
นั่นคือแต่ที่ คนจีนเข้ามา
อ๋อ
คนจีนเข้ามาเยอะ
ไอ้ใช่ที่เขาตั้งป้ายบริษัทนั่นไหม
จอดฝั่งนี้
โอ้
แต่เราอ่านภาษาจีนไม่รู้ว่าเป็นโรงงานอะไร
เออ
คนอังกฤษก็ไม่เก่งจีน
โอ้
อังกฤษยังไม่เก่ง
ใหญ่เลยเนาะ
ก็
กี่ไร่นี่
โครงการของเขาของมันสุวีระสมัยโครงการของสุวีระ
ฮะ อืม
แต่ก่อนเขาเปลี่ยนชื่อเป็นวีระชัยอะไร
เออ
โครงการเขา มันก็ หลายพันเป็นพันไร่นะ
เป็นพันไร่เลยนะ
เป็นพันไร่
ตรงนี้นะ
พันไร่มันสองฝั่งไง
โอ้สองฝั่ง
สองฝั่ง
โอ้
แล้วคือเมื่อวานพื้นที่มันมาติดตรงเนี้ย
ครับ
ที่ตรงนี้มันเมื่อก่อนนี่เป็นของ ตระกูลชินวัตร
โอ้
พอชินวัตรไปก็เข้ามาไอ้นี่ไงอยู่ในที่ใน ซื้อในโครงการ
แถวนี้มันเป็นที่อะไร
นะ
ที่อะไร
มันก็ที่เป็นภูเขา
เป็นภูเขา
เป็นภูเขา
แต่ก่อนมันปลูกอะไรใช่ไหม
มันจะมียูคา
อ่า
ก่อนยูคามันเป็นของชาวบ้านใช่ไหมปลูกมันปลูกอ้อย
ครับ อ๋อ ทีนี้เขาซื้อกว้านซื้อ
วานซื้อ
โอ
คน้ที่ตรงนี้มันมาจากอะไรแต่ก่อนบลสเนี่ย
เออ
เนี่ยเป็นบลสเนาะ
อื
บลสก็เอามาพัฒนาการปลูกไป
ม อืม
ไม่ต้องซื้อจากชาวบ้าน
ครับ ตอนนี้เป็นโฉนดหมดแล้ว อืม ใหญ่และโครงการใหญ่ครับ โอ้ เอาละ เราได้มาอยู่นี่แล้วเรา บ่อทอง บ่อทองแล้วก็เอาไอ้ล็อกกี้มาเลย เนาะ เออ เทตั้งกองอย่างเดียว แล้วก็ตัดยอด รถไถอ่ะ ไม่ต้องดัน เทตั้งกองตัดยอดเขามีรถบดรถเกรดให้ นั่นแหละ สบายเลย ดินดูไปแล้วมันดันสบายเนาะ เนาะดินมันแบบ ดินทรายอ่ะ
ลายคนสูง
เหมือนมันไม่มีหินเนาะ ดินอ่ะดินแบบดินหินผุอะนะ
ฝนก็วิ่งได้อย่างนี้
ได้สบายเลย
สบายเลย
เนี่ยเดดออยอย่างงี้วิ่งได้เลย
วิ่งได้เลย
ไม่ต้องปัดขี้ตรงขี้ตม ผมไม่เอาอะไรมากหรอกมาอยู่นี่ผมเอาแมคโครใหม่คันหนึ่งก็พอแล้ว ฮะ
ใช่
เนาะ
แบบนั้นแหละ
อืม นี่ก็แกก็จะ มาเอาแมคโครใหม่คันหนึ่งเหมือนกันมาอยู่นี่แมคโครอะไรมากมายครับ
อยู่ด้วยกันนี่แล้วนะ
เนาะ
2 ปี2 ปีมาละ
ฮะ
2 ปีอยู่นี่2 ปี
แล้วที่2 ปีก็ได้แมคโครใหม่ <laughs> กลับบ้านเลยคันหนึ่งนะ
มาแล้วเก็บรอรับแม่
นี่ร้านข้าวอยู่ใกล้ๆเองเนาะ
ท้องกันอยู่
ที่พักก็มี
นี่ที่พักแถวนี้ ลุงแถวนี้ที่พัก แพงไหม
ไหนครับ
ที่พักอ่ะเดือนเท่าไหร่
เดือนค่าเช่า มันเข้าเริ่มพันกว่าบาทขึ้นไป
1,000 กว่าบาท โอ้ เจ๋วเลย
1,000 กว่าบาท
พันกว่าบาทขึ้นไปแต่
นอนห้องเช่าก็ได้ 1,000 กว่าบาท
น่าจะพันกว่าบาท
แถวนี้มีไหม
เนี่ย
แถวนี้
บริเวณนี้ไม่มีนะ
อยู่ไกลไหม
มีตรงนี้ไม่รู้เต็มยังไม่รู้นะอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อทางเข้า
อ๋อ
บริเวณนี้ก็มีแต่ยังไม่รู้เต็มยังเดี๋ยวต้องโทรถามครับ
ครับ
เอา เราเนี้ยสามจาน
ช่วงนี้ก็เดี๋ยวรอ ทีมงานอีกทีมหนึ่งครับกำลังเดินทางมา เดี๋ยว
ชั้นพระบาทขึ้นไปมีบ้านเป็นหลังด้วยไม่รู้เต็มยังนะผมไม่รู้นะตรงนี้ก็มี
สั่งข้าวกินก่อนครับ ครับ มาไหม มาไหม
ไอ้ตรงนี้ก็เขามาเช่าที่อาศัยอยู่มั้ง
เหรอ มาปะ มา เดี๋ยวพาทีมงานมาเลยจานชายมานี่แหละให้จานชายขับไมคโครเนาะ
มาม่าหมูเนาะ ธรรมดา
งานนี้จะเอาเจ้าส้มลายมาเลยครับ งานแบบนี้ต้อง200งานถึงจะเดิน จัดไป
เรียกรถไหม
อ่ะ รอติดตามชมคลิปต่อไปครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเผื่อเขาจะ คนที่มาเนี่ยเขาจะพาไปดูหน้างานครับว่าเราทำตรงไหน ไอ้ที่ผมถ่ายดูตอนแรกๆนั้นคือตรงนั้นคือฝั่งนั้นคือรถบริษัททำครับ ของเราจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยเขาแยกกันเลยแบ่งกันเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ใส่กุ้งใส่อะไรไปแล้ว